สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจ่อยสิมาเฮ็ดแป้งพิซซ่าไว้พี่น้อง มื้อนี้สิกินพิซซ่า สิกินพิซซ่า ทำแป้งพิซซ่าก่อนเนาะค่ะเนาะ แรกยายจ่อยก็จะเอาน้ำอุ่น น้ำอุ่นหนึ่งแก้ว เอาน้ำเย็นผสมน้ำนี่มันร้อนโพด มันบ่แม่นน้ำอุ่นพี่น้องเอ๋ย ผสมน้ำ พอยายจ่อยสิใส่เห็บเนาะ หรือว่ายีสต์ ใส่ยีสต์เนาะ มันจั่งขึ้นโตไว ยายจ่อยใส่ยีสต์สองซอง ใส่น้ำ ใส่น้ำเท่าใดล่ะ มันทางนี้กันพี่น้อง ยายจ่อยบ่ได้ใส่แว่นตา แว่นตาบ่ได้ใส่พี่น้อง บ่เห็นหง ใส่ยีสต์แล้วก็ใส่น้ำ Papa, leg mal, wie viel Wasser?
Wie viel Wasser?
Ja.
Stell mal hin. Stell mal hin. 400, 300, 350 Milliliter.
350 Milliliter, Milliliter.
Milliliter.
เออ พักไว้พี่น้อง จัก 5 นาทีก่อนเนาะค่ะเนาะ น้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ชียีสต์ น้ำ 350 มิลลิลิตรนะเนาะ มิลลิลิตร พักไว้ 5 นาทีค่ะ ยายจ่อยก็สิมาเฮ็ดแป้ง ยายจ่อยสิเฮ็ดสองก้อนพอ แป้งพิซซ่า ร่อนแป้งก่อน ยายจ่อยใส่แป้งพิซซ่าโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อ บ่ใส่แป้งสาลี อันนี้ผสมเด้อ จ่อยใส่แป้งพิซซ่า ร่อนแป้ง จ่อยใส่ประมาณวางแก้วหนึ่งนี่ค่ะพี่น้อง แก้วครึ่งเนาะ ใส่ส่ำนี่พอ เพราะว่าเฮ็ดสองก้อน บ่เฮ็ดหลายพี่น้องจ๊ะ แค่นี้พอ โอ้ได้หลายอยู่ที่3ก้อนมื้อนี้
Bisschen Teig.
เดี๋ยวรอเฮ็ดเพิ่นอันรอน้ำนั่นเพิ่นขึ้นก่อนค่ะ
Wenn du Flammen geht's nicht.
คือมืดแท้ บัดนี้ยายจอยก็ใส่น้ำชีสเนาะ ชีสที่ยายจอยอัน ใส่กันผสมน้ำอุ่นนิดหน่อยเลยพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันหนาว อากาศมันหนาวยายจอยก็ได้ใส่น้ำอุ่นจักหน่อย ก้นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแป้งพิซซ่ากันค่ะมื้อนี้กินพิซซ่า
Mal alles rein.
กินพิซซ่าเช่นเคย
Einfach alles rein.
ยายจอยเฮ็ดแป้งพิซซ่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กินพิซซ่า ค่อยๆใส่ลงไปเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวใส่เบิด เพราะยายจอยเฮ็ดบ่หลายเนาะ <coughs> เฮ็ดจัก2ก้อนนี่ล่ะมันสิบ่ได้2ก้อนดอกมันสิได้ฮอด3พุ่นล่ะนี่ <laughs> ค่อยๆคน ก็มีแป้งพิซซ่าหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์เฮานี่ล่ะพี่น้องใส่เกลือ แล้วก็ ยีสต์เนาะผสมน้ำอุ่น พักไว้5 นาที นั่นจะมาคลุกเข้ากันนวดใส่กันกับแป้งบัดนี้พี่น้อง บัดนี้ยายจอยสิใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ทำกินเองในครัวเรือนไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะเนาะขอโทษเด้อพี่น้องเด้อยายจอยบ่ได้ใส่ถุงมือค่ะ ไว้กินเองในครัวเรือน เนี่ย ยายจอยก็ใส่ นี่อีกคลุกอีกก้อนพี่น้อง ปอก ใส่น้ำมันบักกอกใส่น้ำมันพืชใส่เนยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยใส่น้ำมันบักกอก ใส่น้ำมันพืชธรรมดา นวดแป้งพิซซ่า พอแป้งเพิ่นเนียนแล้วบัดนี้ นวดแล้วจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แป้งพิซซ่าแล้วเรียบร้อยจั่งซี้แล้ว บัดนี้พักไว้พี่น้อง พักไว้จัก2 ชั่วโมงนะคะเนาะยายจอยก็สิพักไว้2 ชั่วโมง พักเพิ่นไว้เนาะ นี่ พักแป้ง2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องจ้า ยายจอยก็สิโรยแป้ง แผ่นพิซซ่ายายจอยเฮ็ดไว้แล้วเนาะ โอ้ขึ้นดีคัก ขึ้นดีมากขึ้นดีมาก นวดอีกจักหน่อยกันพี่น้องจ๋า โอ้ยายจอยปล่อยไว้โดนโพดเนาะ <laughs> ปล่อยไว้ตั้งว่า3 ชั่วโมง เลยขึ้นคักพี่น้องแป้งเพิ่น
Teig gut.
เนี่ย
Bisschen warm.
Bisschen weich ganz warm.
Ja, weil er warm gestanden war.
เจ้าไว้หมองมันร้อนเนาะ
Musste nicht bei 40, 60 Grad stehen. Dann wird er schön weich. Bisschen mehr Hefe, dann geht es schon.
นวดแป้งจักหน่อยกันพี่น้องจ๋า นี่แป้งเพิ่นเนาะค่ะเนาะได้ที่แล้ว เห็นไหมพี่น้อง ติดเขียง น้ำมันใส่ดีกว่า เอาแป้งใส่แล้วเพิ่นติด ยายจอยก็มาใส่นี่เนาะ ใส่ถาดคือน้อยแต่แผ่นน้อยแต่บัดนี้ถาดมาใหญ่แต่บัดนี้ ว่ามีแนวกินก็แก้กิ่งนะพี่น้อง <laughs> นี่เรียบร้อยแล้ว กิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ <coughs> จอยก็สิใส่ ซอสมะเขือเทศ <coughs> ซอสมะเขือเทศก็ซื้อแบบชนิด เป็นชิ้น ใส่มะเขือเทศลงไป มันบ่พอดิเนี่ย อันเดียวพอเนาะ อันนั้นมักนี่คือกับเฟียตัวซะป๊าป๊า
Teig
เนี่ย
mache ich dann.
เฮ็ดอันเดียวพอ ซอสมะเขือเทศบ่พอพี่น้อง เพราะว่ายายจอยซื้อ ชนิดอันเป็นอัน เป็นชิ้นเป็นชิ้นมาเนาะบ่ซื้อชนิดแบบว่า เพิ่นบดแล้ว ถ้าให้ทั่วทั่ว ใส่แฮมบัดนี้พี่น้องจ๋า ใส่แฮม Tomaten มานำแน่เอ้ย
Was?
Tomaten Fisch Tomaten
Ich möchte keine Tomaten
เออบ่เอาพะซั่น บ่กินบักเขือเทศพี่น้อง เพราะว่าใส่พอแล้วเพิ่นว่า กินแบบนี้เลยพะซั่น นี่ เครื่องเน้นๆ เครื่องเน้นๆเลย ใส่หลายๆมีหลายใส่หลายพี่น้อง มีหน่อยใส่หน่อยใส่ลงไป ได้หั่นเพิ่นแล้วได้ซอยเพิ่นแล้ว <coughs> เหลือแผ่นเดียวใส่เบิดโลด
Willst du das da drauf tun?
มินตู
Willst du oder nicht? Wenn nicht, mache ich es nicht auf.
บ่เอาใส่นี่พอ
Also lass ich.
สิกินห้าไว้พะนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่กินอันนั้นเพิ่นกินห้าไว้เพิ่นมักหวานหวาน ยายจอยก็สิใส่บักนัดตัวให้บัดนี้ ห้าไว้ก็ห้าไว้ตัว เออ
Es langt.
เพิ่นกินเองเนาะ กินห้าไว้ว่าซั่นว่า พิซซ่าฮาวายว่าซั่นนะมาเห็นแฮมหลายๆเอาบักนัดมาใส่เลย อะกินฮาวายก็ฮาวาย บ่แม่นข่อยกินเจ้าเป็นผู้กินเนาะ ใส่บักนัดลงไป ใส่อนานัสลงไป ใส่ชีสบัดนี้พี่น้องเอ้ย โรยชีสลงไป
Viel Käse.
ใส่หลายบ่
Viel Käse.
โอ้เพิ่นบอกให้ใส่หลายๆว่าซั่นว่า ให้ใส่เคเซหลายๆใส่ชีสหลายๆว่าซั่น มักคักเนาะ อาหารบ้านเพิ่นเนาะ คือปลาแดกบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ยายจอยก็คือกันเห็นว่ากินใส่ปลาแดกหลายๆบ้านเพิ่นก็สิคือกันล่ะเพิ่นมักชีสหลายๆก็ใส่เพิ่นหลายๆพอแล้วล่ะมันสู้ฟินแล้ว เนาะ
Ma, du willst doch auch essen.
น่ะ อ่ะ
Wenn du
พอแล้วใส่ซ้ำนี่ล่ะใส่หลายนี่ก็ละวันหลายคักแล้วเนี่ยชีสเนี่ย เออ เอาบัดนี้ นี่พี่น้องจ๋าพิซซ่าฮาวายบัดนี้เป็นฮาวายเพิ่นบ่กินพิซซ่าซาลามีเนาะนี่ซาลามีก็มีแต่ว่าเพิ่นบ่กินค่ะเพิ่นกินพิซซ่าฮาวาย เอาไปอบบัดนี้พี่น้องจ๋า นะเอาพิซซ่าไปอบบัดนี้พี่น้อง นี่จอยเปิดเตาไว้แล้ว อบประมาณ ครึ่งชั่วโมงพี่น้องจ๋า พิซซ่าฮาวายกินฮาวายแล้วบัดนี้ <laughs> เอาออกมา ผู้ใดพ่อว่าเอานี่ออกก่อนเตาบ่ปิดเนาะพี่น้องเนาะแล้วแล้วจ้าพี่น้องจ้า พิซซ่าฮาวายที่เรียกว่าสิเป็นพิซซ่าซาลามี <laughs> มาเป็นพิซซ่าฮาวายจากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ให้พ่อใหญ่วีนี่กิน เอาออกก่อนบัดนี้พี่น้อง ไอ้จ้อยจะเอาออกใส่เขียงก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่เขียงค่ะใส่เขียงค่ะ ฮ้อนอยู่ดิพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาออกยังไงเนาะบัดนี้ เอาถุงมือก่อน
Ich tu's raus.
เฮ้ย
Nicht mit Messer, nimm Plastik.
พลาสติกอยู่ไส นี่ เออ ยกตัว ซอยกันพี่น้องซอยกัน นี่ออกมาแล้ว เป็นแบบนี้ค่ะ พิซซ่าฮาวายน่าทานไหมคะ อร่อยถาดใหญ่ๆ กินคนเดียวเลยพี่น้องนะ เห็นบ่แป้งบางๆ นุ่มๆ เออแซ่บๆ พี่น้อง จากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง บัดนี้ลงมือ